ไปหามิ่มครับ ถ้าติดตามเลยครับผม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แต่ มาคือมาเห็นวะคือตาดีมาจากไหนมาพอนี่ มาหาหมดแดงสิยังมีเลย มาเบิ่งมิ่มครับผม โอ้จะเพชรขนาดนั้น เตรียมแลนเด้อ มามิ่มครับ
มันบักเนี่ยมันสิบักลงมา
มันเป็นยังไงนี่ขึ้นนี่
โอ้บ่คืนหอมดอกต้นใหญ่ปานนี้นะ
นี่ อ๋อมันนี่
ฮะ
ห่างใหญ่เหรอ
ล้างมือสิงแค่นี้
บ่หูเลย
อุ้ยยังไง
ให้ห้างนี่
ห่างใหญ่
เอาก็สิบักได้นี่ ไอ้ก็สิขึ้นได้แปลงแห้งนี่ยัน
เห็นป่ะ ห่าง
ให้ห้าง
ห่างใหญ่เลย
ให้ห้างมียันโอ้ห้างใหญ่ดีตัวนั้น โอ้เป็นแต่เอาหยากเห็นหรือเปล่า
บ่ยาก
ยากถ้าเนี่ยนี่เอาหยากอยู่
ใส่นี่ ใส่นี่
พุ่นอยู่ทั้งเทิงอยู่ไหมไอ้สัน
บ่ เอ้ยแล้ว
เห็นหรือบ่
โอ้ห่างใหญ่เลย มันนี่ขึ้นไปนี่ก็ฟันวางหัน
มันมิ่มหรือเพิงอะ
นี่
บักโคกมันเลยบ่ได้บ่นี่ นี่บักนี่
โอ้ยลงทุนตัดใหม่ขนาดนั้น
โอ้ย อันนี้เรือเครื่องแม่นอยู่
บ่แล้วบักนี่เลยนี่
มันบ่ลง
บ่อยู่
มันค้าง
ฮะ
มันบ่ขาดนี่มีทำนี่
โอ้ โอ้
บ่นี่บักเงานี่แล้วก็เอ็นลงเลยนี่
โอ้ย
บ่อยู่บ่อยู่
มันที่นี่นะ
ก็สิขึ้นมาก็ขึ้นนะไอ้สิขา มันมาเอา มาถ่ายลูก
แนวใดเลย
เบียร์กินคือเก่า
อย่าสูบอย่าสูบจิ
สูงแฮงเว้ยไปขึ้นสูงปานนี้แม่
จอบเป่าสิเบิดที่จ่า
โอ้ยขึ้นหลังคาสูงกว่านี่ก็
มันใช่มันขึ้นบันไดเว้ย
โอ้ยขึ้นหลังตอนนี้มันก็หักขึ้นหลังคาเลยหลังคามันหักมีพิษหักมีพิษเสีย
มันใช่มันสิหัก
วันนี้ข่าวหัก
เอามิ่มเอามิ่ม เอามิ่มครับ
ไหลทดครับเอามี
เอามิ่มครับเอามิ่ม
เอาหน่อย
ว่าเดี๋ยวมาหาหนูเลยเนี่ย เอามิ่มไม่ได้ ฮะ
งานหนุ่มมันลางานนี่หนุ่ม
เดี๋ยวหา
ไอ้ว่ามันเอายากเนี่ย
มันบ่ไล่มันบ่เนี่ย
บ่
จะฝาก
นี่บ่ไร
จะฝากจะฝาก
ตัวบ่คือเบิ่งเด้อ
อืม โอ้แน่นอนเลยขึ้น
มันเอายากแต่ได้เบียร์แต่เนี่ยนี่มันกินยากแน่นี่ มันต้องทางเอาเด้นี่
เฮ้ยจะเสียตกไม่เจ้าของ
นี่ไอ้ว่าตัวบักนี่นี่ง่ายกว่านี่
นี่ได้นี่จะบังนี่
บักเงาให้มันหักลงนี่กินง่ายกว่าเด้นี่
เอามีมา
ฮะ
นี่มา
ตัวสิไปฟันหมองได้บัด
นี่ มันมีหันมันง่ายไงแฮะมันฟันไปเลย
เอาคือมาเอาในติล่ะ
โอ้ยสิอยู่ยังไงเอาไปเลย
ลงไปเอาอีกบ่นี่
ขึ้นมาจักหน่อยนะสินะ
โอ้ขึ้นสองคนเลยบ่เดี๋ยวนี้ ห่วยมันคักครับวะ โอ้ เมาเราก็เมาแล้วขึ้น
เมาก็เมา
ต้นไม้อีกนะ
ยืนลงมาเอาอีกนี่สิล่ะ ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้ย เห็นแล้วดูขึ้นดู
คือตาดีมาเห็นมาอย่างเขามาขี่บ่หรือหัวมัน
เสีย
โอ้เก็บเพชรทางได้อยู่น้ำเนี่ย
มาแน่เห็นแงนบินขึ้นได้
โอ้
ฟันใช้งานนั่นไปยังนี่
จะสูบว่ามันยังอ่ะ
เงานี่ง่ายกว่าแม่
จะสูบมาเป่าหรือไงน่ะ
มันบ่ได้เป่าได้ไอ้สัน มันหักลงมากับฟันเอาหลด เดี๋ยวสูบมาสูบ แต่ว่ามันเหม็นยาสูบแต่มันหนีกันมันแตวเบิดเลย โอ้ยเอาของไอ้สากดีกว่านั่นก็ไผ่นั่นเอาง่ายกว่า นี่อยู่เถียงเทิงเพิ่นนี่
โอ้เดี๋ยวมาหอดพอแห้งเอาตัวนี้แล้วเนาะ
มันมีเลื่อยบ่
แล้วจึงโอไปหาเถียง
ฟันที่ล่ะ
อันนี้
มันก็สิหักลงได้บัดนี้สูงปานนั้นบัดนี้
อื่นอยู่ เออ
ต้องหา
โอ้กูบอกให้ฟันเงามันสิแม่ แล้วก็สูบมันลง
เขามาใส่อย่าง
ดังงูสิงเลยครับไอ้สันนี่ ดังงูสิงนี่
อ๋อ
ได้แบบงูสิงงู
ใส่ยังบ่ใส่นะใส่งูสิง
มันแสบเลยเหรอ
แสบอยู่ แล้วมันได้
มันมาอย่างอยู่บ่ มาอีหยังนั่นกินได้อยู่บ่น่ะ
จากเด้อ
สีชมพูนั่นไหม
เออมักเอียง
มาอีหยังกินได้อยู่บ่ สีชมพูไหม มาอีหยัง
มัก เอียง
เบิ่งก่อนนะ
มักเอียง
มาอีหยังนี่ กูบักขามป้อมตัวนี่บักหลายนี่
โอ้ ขามปอกมันเนี่ยมันอยู่ในโลกขนาดนี้
กินบ่ได้หรอกคะเนี่ย
เอาไปกินมัน
บ่ได้กินดอก
มันเมาเหล้าเลยเมาหมัก
สิบักกบมันไปกินดอกเบี้ย
ผลไม้ดิบเลยนะโอ้ผลไม้ อันพิษ
มาบักเหงามันสิกิน บักหลายงานนึงนะ
มันตอดบ่
บ่
บ่ต่อดอก
คือปัดหัวของกันนะบ่แม่นดอกกันเนี่ยนั่น คือปัดหัว
บักเหงา บักเหงามันลด
โอ้ยสั่นมันเนี่ย
ตอมหูแบบมันวันนี่นะมันหวย
อ๋อ
ต้องบ่เป็นหยังดอก บ่กัดดอก
บักเนาะ
บ้า
โอ้มันสิหักก้อน
โอ้ยแม่งจีน่าก็ไม่ตอม ฮะฮะ ว่าตอนนั้นสิฮักไปได้มั้ง้
โอ ยตายเลย
เฮ้ยท่าน
จ่าได้นอสิได้กินคนเนี่ย
มันส่งคือบ่
มันใหญ่โพดมันบ่ได้โอ้ยมัน
อ๋อนั่นมันสิฮักเลยนั่นมองทางสั่น
เงือดไหล
ไอ้บ่ขึ้นไปเลยมันสิต่อได้
เอ้าหัวมันตอดมันหัวมันบ่ตอด
เอาฟันเลยไป โอ้ยมันกลางมันโกนอยู่หรอกกันมองกัน
เพื่อมิ่มนี่นะ
โอ้หาง ตัดไหม
โอ้สุ
ขาดแล้ว ตกหรือเปล่า ขาดแล้วว่าตก
ได้ยินแต่เสียงแมนบินไหม เสียงแมนบินเลยนะแมนบ่
บ้านพะโล้ บ้าน ตกวะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันขาดเลย
มาแล้วมาตอมหัวแล้ว
น้องก็ประกาศแบบนี้ มันขาดอะไรไอ้ ลูกเสียงไง ขาดแล้วยังไง คุณจะเอาไปเลย
เสียงแมนบินบูบูแล้วเว้ย
ขาดอะไรดัง
เสียงแล้ว
โอ้ยจะตอมอยู่ไง โอ้งามไหม
งานไม่กัดดันกู
มันใช้บันประกาศ
กัดดัง นี่กัดดัง
โอ้มาเอามิ่มก็จะมิ่มมันตัวกัดดัง
เอาใหญ่ไม่ไปเอาห้างเครื่องมันไป
ตอนนี้ว่า ตั้งรักครับ
ว่ามันได้ขาดแล้ว
ห่างมันแตกแมนลงมา ตอด
มันมาถือกันกับเราเลย กัน
โอ้ยมันเป็นยังเนาะ
นี่ตัวละ กับเราเนี่ยมันถือ
นี่ล่ะเลยเขา
มิ่มตอดดังพอดีแล้วดังมันพอดีดังดังไอ้โดง <laughs> โดงอัตโนมัติมาต้องใช้กรรม
มันได้ดัง
ตอนนี้
เลย
ตอด
เนี่ย
ตอดดังแล้วครับ
ไปที่เก็บ
ตอดดังเก็บแล้วครับ เอาสู้ครับสู้ อืออือ ทีนี้แต่เสียงแม่บินเหรอ ห่วย มันตกเหรอบ่จ๊ะนี่ เดี๋ยวแล้ว
มันก็ยังไง
เอามีมีลีไปแต่คิดว่ามาเอาอย่างกันน่ะ ก็จะมีมิลีแต่มีของเล่นมันจะมีไปโอ้ มีตัวนี้ป่ะท่าน
แล้วแต่ดังมันได้ยินว่าขวดนี่
ไหนก็จะเอาได้บ่เนี่ย ไหนก็จะเอาได้ดังมัน
หาเราเมืองแล้วเบิ่ง
ไปมากันร้าน
โอ้ยได้แล้ว
ร้านที่เตรียมนี่
อ๋อ
มันก็บ่ได้ ฮะมือมันบ่ได้
โอ้ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยลูกมัน
แล้วก็หลูมันเนาะ
นี่
โอ
มันตัวไห้นก็
ย ห้างทำไหนนี่ทำนี่ว่าจะหนีเอาจังหวะนะ
มันห่างไงดิ
โอ้
มันแตกคือมันที่แหละมันยังพันมันไง
เห็นอยู่ เออ เป๊ะมาเบิ่ง
โอ้ยเป็นตัวอ่อนนี่มันอยู่สองอย่าง
หยอดแล้วนะ
ไม่ต้องงบเลยท่าน
ว่าอะไรมันให้มันก่อนหลังสั่งตัวเนี่ย
ว่า แต่มันนั่งกันมันก็สิกว่าไหม
เออเลย
แซ่บแล้วครับ
โอ้
กินเลย
โหเดี๋ยวยังกิน
ว่ามัน
เรียบร้อย
โอ้โห
มันสอดดังคนไหม
<laughs> สำเร็จสำเร็จ